เมนูต้านหวัดไข่สามเจียวทำง่ายหอมอร่อยห้ามพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะวันนี้มีเมนูไข่เจียวสามเจียวมาฝากกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยค่ะเมนูนี้นะคะสามารถช่วยต้านหวัดแล้วก็ป้องกันหวัดได้ดีเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะมีไข่ไก่3ฟอง หอมแดง เพื่อนๆก็หั่นแบบสไลด์ๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีกระเทียมจีนค่ะกระเทียมจีนก็หั่นสไลด์เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะในการทำไข่สามเจียวค่ะก็นำกระทะขึ้นตั้งเตาจากนั้นใส่น้ำมันลงไปเพียงเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ระดับไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะเมนูนี้ไล่หวัดค่ะป้องกันหวัดได้ดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบหอมเลยนะคะ กระเทียมเหลืองกรอบแล้วนะคะก็ตักขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันก่อนค่ะ กระเทียมนี่ก็ค่อนข้างจะเหลืองไวนะคะระวังไหม้ค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ พักกระเทียมทิ้งไว้ให้เสด็จน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็จะลงหอมแดงค่ะลงไปเจียวต่อนะคะ เจียวหอมแดงให้เหลืองหอมเลยค่ะ หอมแดงนะคะจะใช้เวลาเจียวนานกว่ากระเทียมเจียวค่ะก็เจียวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเจียวให้มันเหลืองหอมค่ะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หอมแดงเหลืองดีแล้วนะคะตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันค่ะ ตักหอมแดงนะคะออกมาให้เกลี้ยงหมดเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ทำการเจียวนี่แหละค่ะทอดไข่เจียวต่อเลยนะคะ ปิดแก๊สไปก่อนได้เลยนะคะ นี่มันก็หากระดาษซับน้ำมันนะคะมาซับไอตัว หอมแดงกับกระเทียม ไว้ค่ะ แล้วเราก็จะพักในส่วนของกระเทียมเจียวกับหอมแดงเจียวไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะตอกไข่ใส่ชามค่ะ วันนี้ก็จะเจียวด้วยกัน3ฟองค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ เพื่อนๆก็เหยาะไปสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ หรือเพื่อนคนไหนจะใส่เป็นผงปรุงรสก็ได้นะคะ แต่เวลาปลาเจียวไข่เนี่ยปลาจะชอบใส่เป็นน้ำปลาเพราะว่ามันหอม ตีจนไข่แล้วก็เครื่องปรุงรสเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ไปเจียวกันแล้วค่ะ เมนูไข่สามเจียวนะคะ จะเป็นไข่เจียวสูตรหนานุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการเจียวกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็เปิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใช้น้ำมันที่ใช้เจียวกระเทียมกับหอมแดงได้เลยค่ะ แล้วก็ระดับไฟที่ใช้จะใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นก็รอน้ำมันให้มันร้อนค่ะ เมนูไข่สามเจียวนี้นะคะ ก็ขอฝากเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็มีในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะ ไข่เจียวสูตรหนานุ่มนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้น้ำมันเยอะค่ะ ใช้น้ำมันเพียงเท่านี้ก็พอนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็รอไข่ด้านล่างนะคะ มันเหลืองค่ะ แล้วก็หมั่นพลิกดูนะคะ ถ้าเกิดด้านล่างเหลืองแล้วค่ะ ก็พลิกไข่อีกด้านหนึ่งลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทอดจนกว่าอีกด้านล่างนะคะ มันจะเหลืองค่ะ ไข่เจียวนะคะ ทอดให้ได้เหลืองๆกรอบๆแบบนี้ค่ะ รสชาติอร่อย แล้วก็ปรุงเพียงน้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ก็หอมอร่อยแล้วค่ะ หลังจากด้านล่างนะคะ เหลืองกรอบดีแล้วค่ะ ก็ ตักพักขึ้นเสร็จน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้ไข่เจียวนะคะ สะเด็ดน้ำมันดีก่อนค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวนะคะ ก็สะเด็ดน้ำมันดีแล้วค่ะ ก็นำมาลงจานได้แล้วนะคะ ไข่สามเจียวค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยไข่เจียวนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมแดงเจียวค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เมนูไข่สามเจียวค่ะ ก่อนนำไปทานหรือก่อนจัดเสิร์ฟ จะโรยหน้าด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะคะ ทานคู่กับซอสพริกหรือจะเป็นพริกน้ำปลา ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ วันนี้ก็ขอฝากเมนูไข่สามเจียวเมนูทำง่ายๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ